วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการตัดต้นกล้วยแบบเทพๆ
นี่นี่
เราจะมาหากล้วยด่างด้วยนะครับ
เราใส่ใจด้วย
ดูดิในสวนเราจะมีกล้วยด่างหรือเปล่า
โอ้ใจด้วยครับ
เฮ้ย โอ้โหนี่มันด่างเหลืองนี่หว่า
อันนี้พันครับเน่าครับ
เน่า <laughs> เฮ้ย นี่ครับมันสูงขนาดนี้นะฮะ มาดูครับเป้ยดำซิ่งเขาจะตัดตัดกล้วย
ปกติแล้วคนปกติจะฟันกล้วยทางนี้ไหม
เออ
มันก็จะโคน
เพราะ
เราต้องฟันทางนี้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวใจด้วยนะ
อ่ะดูดิว่า จะตัดยังไง เครือมันอยู่สูงมากเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ว้า
อย่ามาเอานะ
เราค่อยๆเลาะมันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับมันจะได้ไม่ลงแรง
ค่อยๆเลาะมันทีละนิดทีละนิดเฮ้ยอันนี้กล้วยอะไรอ่ะ
เพื่อไข่ครับ
โอ้ลูกใหญ่มากเลยดูดิอันนี้มันสุกแล้วเหรอ
มันเกินกำหนดไปหน่อยครับ
ไม่แล้วเราจะดูยังไงว่ามันสุกอ่ะ
บวมเป่งหมดแล้วพี่ไม่มีเหลี่ยมแล้วเนี่ย
มันบวมเป่งแล้ว
อ๋อคือมันเป่งแล้วมันก็เลยอย่างนี้เขาเรียกว่าสุกแล้ว
ขายไม่ได้แล้วพี่
เฮ้ยถ้าเป็นราคาถ้าเป็นกล้วยอย่างนี้ราคามันเข้า
กินได้
แปดบาท
ขายไง
แปดเก้าบาท
หวีละหรือกิโลละ
กิโลละ
กิโล
ช่างทั้งช่างทั้งนี่เลย
พี่ไก่ลองจับดูก่อนครับ
หึ
ไอ้จ่าปอย
ลองดู
ลองยกดูครับ
อุ๊บโอ้โหเฮ้ยกิโลยี่สิบโลได้มั้งเนี่ย
ได้ครับ
โอ้โหคือเดียวยี่สิบโล
ก็ร้อยกว่าบาทนะพี่
เท่าไหร่นะ
ก็แปดบาทก็ถ้าคูณยี่สิบก็ร้อยหกสิบ
เออร้อยกว่าบาท
ครับ
แหมถ้าเขาเข้าไปเลาะขายก็ได้ได้ได้เยอะเหมือนกัน
ได้ครับมันเกินไปราวๆสักห้าหกวันเนี่ย
อืมอืม
แต่ตัดเร็วกว่านี้หน่อยวันนี้ผมไม่ได้เข้ามามอง
สวยว่ะดูดิ
มันบวมไป
อ๋อมันเกินไปแล้วใช่ไหม
เกินมันเกินกำหนดไปแล้ว
ถ้าไปไปลงเขาจะบิด บิดหัวหัวมาดู ถ้าหักหักออกมาแล้วข้างในเป็นสีชมพูอ่ะ
สีเหลืองเนี่ยมันจะสุกแล้ว
สีเหลืองสีชมพูมันจะสุก
อ๋อไหนดูดิไหนขอดูใหม่ อ่ะอย่างนี้คือสุกเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วพี่
เอาไปแฝนไว้วันสองวันก็กินได้เลย
ได้ได้อีก
อืม อ๋อมันมีรอยแตกด้วยนี่แบบมันสุกมันสุกเกินโควต้า
ใช่มันเกินมันเป่งมากหน้าฝนอ่ะ
ปลูกกล้วยไว้ก็ดีนะครับ
ได้ครับ
แต่อยากรู้จริงๆว่ากล้วยด่างมันอยู่แถวไหน
ด่างทุกกอครับตอนนี้
โอ้ย เดินหากล้วยด่างกันดีกว่าไหมต้นละแสนเนี่ย เฮ้ยร้านนี้ล่ะอันนี้ยัง
อย่างนั้นกล้วยน้ำว้าครับ
กล้วยน้องโอ้โหแล้วทำไมต้นมันสูงขนาดนี้วะ
ครับอันนี้มันยังพันธรรมดานะครับมันใหญ่กว่านี้ครับ
กี่เมตรไปเนี่ยสามสี่เมตรไปเนี่ย สูงจัดเลย
ตามรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับพร้อมกัน
ดูครับ <laughs> ต้นสูงมากอันนี้กล้วยน้ำว้านะครับ
ครับน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าต้นมันจะสูงเนี่ยถ้าบ้านไหนเลี้ยงหมูนะแล้วมีต้นกล้วยปลูกแบบนี้นะสบายเวลาที่เราตัดต้นกล้วยแล้วเราก็ตัดโคนมันเลย เราก็เอาต้นกล้วยไปสับเลี้ยงหมูได้อีกทีนึงนะฮะ กล้วยน้ำว้าต้นสูงมากเลยอู้ใหญ่มากเดี๋ยวอีกหน่อยบ้านผมก็มีเหมือนกันนะผมเอาพันธุ์ไปจากบันเปิดดำซิงนี่แหละ อ๋อไอทีก็บอกว่าต้นมันเอ็นเอ็นมันจะออกลูกนี่มันเอ็นอย่างนี้มันจะออกลูกแล้วมันไม่ล้มมาเปิดอย่างเงี้ย
มันก็ถ้าเกิดหัวลอยก็ล้มครับถ้าตายพายหัวลอยก็ล้ม นี่ยังไม่ลอยเท่าไหร่จะลอยแล้วเหมือนกัน
โอ้แต่มันใหญ่มากเลยนะต้นมันเนี่ย
เราไม่ได้แต่งประชากรมันไงพี่
อืม
ตอนมันออกมากินนอก็เอามดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ
มันก็จะเป็นกอใหญ่อย่างนี้
ใช่
ถ้าเราแต่งให้มันเหลือน้อยมันก็จะหลวมๆนะ
ผมปลูกในป่าทุเรียนแล้วนะครับผมเริ่มปลูกปลูกแล้ว
อืม
เป็นไข่
นี่สวนทุเรียน เดี๋ยวนี้คนจะฮิตปลูกทุเรียนกันเยอะ จันทบุรีก็ทุเรียนเยอะ
ปลูกไว้ขาเวลาครับ
แล้วก็ปลูกกล้วยไว้กล้วยนี่ก็ประมาณแปดเก้าเดือนก็ได้กินแล้วนะครับ
กินให้ขาเวลาก็ไม่ต้องห้าปี
เห็นไหม เหลืองๆเหมือนกล้วยด่างเลยวะ
เสียครับหนักนะอะไรเลยเป็นโรค
ไป ไปหาดูดีกว่าเผื่อมีกล้วยด่างอยู่แถวๆนี้เอ๊ะเจอกล้วยด่างต้นเบลเลอร์นี่ขายได้ต้นละเป็นแสนนั่นเนี่ย มีตะกอหนึ่งไหมกล้วยด่างเนี่ย
เจอตะกอก็น็อกแล้วครับ
นี่ไงโอ้โห เต็มเลยกล้วย
เนี่ยนะพอตัวลงหัวลอยมันล้มเนี่ย เนี่ยมันล้มเองมันเนี่ย
อ๋อพอหัวลอยแล้วมันล้ม
ใช่เนี่ยมันลอยครับ
มีหน้าเขาปลูกต้นกล้วยเนี่ยเขาถึงต้องฝังมันใช่ไหม
นี่ครับแล้วเดี๋ยวเวลาสวนเราเนี่ยพอมันตายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คือเนี่ยถ้าเราไม่เอามันแล้วนะแผ่นดินมันจะเป็นแบบนี้
มันมันมันจะยุบมันจะแยก
ใช่เนี่ยมันจะ
เพราะว่าพื้นมันถูก
มันต้องปรับสักทีนึงใช่ใช่มันต้องปรับ
ต้นกล้วยเบ่งออกใช่ป่ะ
สมมติเราเลิกไว้แล้วเรา เลิกมันแล้วมันก็ต้องปรับ
หากล้วยด่างกันดีกว่าดูที่มีกล้วยด่างป่ะ โอ้โหถ้าหัวมันลอยมันก็จะล้มได้นะครับนะฮะเห็นไหมครับ
มาน้อยแต่บรรพบุรุษ
นี่ถ้าเลี้ยงหมูนี่สบายนะหมูเขาก็บอกว่าเลี้ยงหมูเนี่ยมันจะดีมากเลยเพราะว่าหมูมันจะกินต้นกล้วยด้วย เขาก็จะเอาไปหั่นหั่นสับสับ โอ้ยต้นทุเรียนดู สูงปี๊ด กี่
ดูว่าโมอกร่องผมก็ใหญ่ขนาดนี้นะ
เฮ้ยไอตัวนี้ก็เอียงว่ะดูดิ
ครับ
เอียงจัดเลยอ่ะ
หนักเครือมัน
อย่างนี้เราต้องหาไม้มาค้ำมันเนี่ย
ครับ ส่วนมากไม่ค่อยรอดมากเลย
มะม่วงมะม่วงอะไรเนี่ย
อกร่องครับ
อกล่อง
ครับอกร่องสามต้น
ต้นสามคนโอบเลยดูเลยโอ้
เป็นต้นเป็นตันนะ
ฮะมะม่วงอกล่องโบราณเนี่ย
เขาไปส่งผมแค่กิโลละบาทเอง
กี่กี่ปีแล้วเนี่ยถามกงไหมตอนนั้นนะ
ต้องรุ่นโกงปลูกครับผมตายแล้ว
โอ้อย่างน้อยเกือบเป็นพี่ว่าเป็นร้อยปีแล้วมั้งเนี่ย
แปดเก้าสิบปีนะ
แปดเก้าสิบปีแล้วเกือบร้อยปีนะ ต้นใหญ่มากเลย
โกงปลูก
ต้นกล้วยเนี่ยเหมาะแก่การเลี้ยงหมูนะผมเห็นแล้วผมชอบเลยนะดูดิต้นกล้วยมันใหญ่มากเลยนะ ต้นโคนมันนี่ประมาณ ฟุตหนึ่งอะ <laughs> ความกว้างของต้นกล้วยนี่นี่นี่เครือเบลเลอร์เลย ใหญ่มาก ป้าดเวลานั้นเราก็ต้องตัดแต่งใบมัน
ต้องตัดต้นเล็กทิ้งเลยแต่ตอนนั้น
เลาะเลาะเลาะใบมันออก
มันเป็นโรคนี้เนี่ย
สวนครับนี่ครับ อยู่ในสวน ทุเรียนก็ตัดไปหมดแล้ว มีทั้งใหม่มีทั้งเก่าอุ้ยตรงนี้ก็มีหากล้วยด่างกันดีกว่า
เอามาเดินเป็นรอบนะครับมีกล้วยด่างแน่
สาลี่สาลี่สา
สไลด์ครับ
สาลี่อันนี้กินไม่ได้นะครับกินเข้าไปฟันหักนะฮะ
นี่รถสไลด์ผม
นี่ก็อีกหนึ่งเครือโอ้ยอย่างนี้ถ้าเราปลูกเอาไว้กินนี่มีกล้วยกินได้ทั้งปีเลยเนี่ยนู่นนู่นอีกหนึ่งเครือนี่หนึ่งเครือ
ครับทั้งปีนะครับ ปลูกขายได้ตังค์ครับผม
นี่หนึ่งเครือเฮ้ยเต็มไปหมดเลยกินไม่หวาดไม่ไหวเนี่ย
กล้วยราคาดี
นี่ อันนี้นี่นี่อีกหนึ่งเครือแต่เห็นบอกว่าไอ้ที่แถวแถวริมป่าอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้กินเนี่ย ชอบ
มีเพี้ยกระสอบลงครับ
ชอบ ชอบมีเพี้ย <laughs> ชอบมีเพี้ยกระสอบมาลงนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นเพราะอะไรทำไมมีเพี้ยกระสอบมาลง
แล้ว มียาอะไรพ่น เอฟ ซี ไหนบอกเลยครับเพี้ยกระสอบ
อืม พอเวลามันมันมันอ้วนมากๆมันจะใช้ได้แล้วนะมันจะหายไปโดยปริยายเลยนะครับนะฮะเพราะมันอยู่ข้างถนนนะไม่รู้มันหายไปได้ยังไงเพี้ยกระสอบลงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับที่เขามีเพี้ยกระสอบลง
ยาไหนมียาดีบอก
ต้นกล้วยมันก็มีเพี้ยกระสอบลงด้วยเฮ้ยนี่ก็คือมะม่วง
อกล่อง
อกล่อง
ครับสามต้น้
โอ ย อกล่อง
อกล่องโลเจ็ด
เกือบร้อยปีอะดูดิ โอ้โหสามคนโอบเลยเนี่ย
ครับมันไม่สน
สองคนโอบไม่ถึงกันเนี่ยโอ้ใหญ่มาก ดูดิ โอ้ยนู่นนะเก็บได้ทิ้งเป็นตันนะแต่ละต้นเนี่ย
ครับสามต้นเนี่ยได้เป็นตันนะพี่เขาซื้อถูกแล้วขาย
ไหนต้นนี้ต้น โอ้ใหญ่มาก
ก็เขาขายโลเจ็ดแปดสิบมาตลาดนะ
อืม
แต่ที่เราโลละบาท
อืม วะ
ขายได้พันไม่เกี่ย
เนี่ยอีกต้นหนึ่งเบลอเลยนะฮะต้นมะม่วงอกล่องพันอะไรใหญ่ๆขนาดนี้เอ๊ะเราเอาเราเอาเม็ดมันไปปลูกไม่ได้เหรอ
นี่เขาปลูกเม็ดเองพี่
เหรอเฮ้ยต้นอันนี้
บุก
ทำไมต้นมันใหญ่จังอ่ะเคยเห็นแต่ต้นเล็กๆเนี่ย
ปลูกว่าผมต้นใหญ่ครับ
เฮ้ยทำไมต้นเอ้ยไอ้ตรงนี้ที่ดินมันดีนี่หว่าปลูกอะไรก็ใหญ่ไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
ดูดิเคยเห็นแต่ต้นเล็กๆเนี่ยต้นแบบนี้เนี่ย
ดินแดงครับ
ดูดิ ต้นใหญ่มากเลย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะมันใหญ่ขนาดนี้ อ่ามะละกอนะฮะนกมาขี้ไว้
อ่านกนกเนี่ยนะครับ
นกมาขี้ นี่ครับต้นเบลอเลยครับต้นนี้ครับสวยครับ
ไอ้ลักกี้นกตลอดแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นสวนทุเรียน วันนั้นผมขับรถมาแล้วผมก็ ทางเข้าบ้านเป้ยดัมซิ่งเนี่ยเขาจะมี ระหว่างทางเนี่ยเขาจะมีต้นกล้วยอยู่ตามทางจะมีสวนต้นกล้วยเพียบเลยไอ้เราก็แอบมองเอ๊ะ มันจะมีต้นกล้วยด่างบ้างไหมว่าอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ฮิตกล้วยด่างนะกล้วยด่างนี่ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อมันจะแพงอะไรขนาดนั้นต้นเป็นแสนก็มีนะครับ คนก็ฮิตกันใบมันจะออก แดงๆด่างๆเรื่อยๆใบมันจะเป็นแบบ ขาวๆก็มีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราปลูกไว้ริมชายแดนฮะปลูกไว้แค่กั้นรั้วแต่ว่าจะไม่ค่อยได้กินนะครับเพี้ยกระสอบลงหมดนะครับเวลาที่กล้วยออกเครือมาแล้วจะใช้ได้เมื่อไหร่นี่ นี่กี่ปีแล้วเนี่ย ปีได้ยัง
ไม่ได้ครับ
ยังไม่ถึงปีเหรอ
ครับ
หมอนทองอะ
มันชอบครับ
ไอ้แจ๋วเลย นะเพื่อนๆชาวกรุงเทพนะครับนะฮะ เพื่อนๆชาวกรุงเทพก็อยากจะกินต้นกล้วยก็ เอ้ยอยากอยากอยากจะกินต้นกล้วยก็สามารถเอากล้วยไปปลูกได้แล้วก็อยากจะกินทุเรียนก็เอาทุเรียนไปปลูกได้ทุเรียนเนี่ยต้องรดน้ำให้ดีนะครับ ถ้าเรารดน้ำดีๆเนี่ยนะฮะทุเรียนมันก็จะออกลูกออกผลให้เรานี่สามสี่ปี เนี่ย
ได้สองสามปี
สองปีสามปีต้นขนาดเนี้ยนี่ สองปีสามปีสามปีอ่ะตีไปเลยสามปีไม่เกินสี่ปี ถ้าเรารดน้ำดีๆเนี่ยนะฮะมันมันโตไวนะครับนะฮะทุเรียน ปลูกให้ห่างกันนิดนึงนะครับอย่าไปปลูกใกล้กันปลูกระหว่างสี่เมตร อย่าไปให้มันใกล้กันเกินเพราะว่าทุเรียนเวลามันใกล้กันเกินมันจะไม่ออกลูกเฮ้ยต้นนี้ปีที่แล้วได้กินบ้างยังเนี่ย
ได้แล้วครับถ้าต้นไหนมีเชือกก็ได้แล้ว
อืม นี่ฮะโอ้โหต้นกล้วยก็มี ต้นทุเรียนก็มีในสวนเงาะก็มี นี่เงาะวันนั้นกิน
ไม้รวมครับผลไม้รวม
<laughs> อันนั้นลองกองเออ เงาะมังมังคุดก็มีอยู่ข้างหลังบ้านนะครับมังคุดก็มี
ผลไม้รวมครับ
สวนสวนผสมนะครับนะฮะมีทุเรียนกล้วยเงาะมังคุดลองกองลักเก้อ่าตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย อันนี้เป็นทุเรียนที่ โตสูงใหญ่ หลายปีแล้วแหละถ้าต้นสูงใหญ่อย่างนี้นะครับ
เอาเอาลูกผลดำครับที่นี่
เฮ้ย โอ้โหเจอรถโบราณหนึ่งคัน คันนี้เกียร์ออโต้ครับนะฮะ เป็นรถดำที่หาเงินได้ไม่แพ้คันอื่นนะครับต้องบอกให้ว่า เกียร์ออโต้นะครับคุณไปได้ผมก็ไปได้ครับเป็นรถดำเกียร์ออโต้นะครับ
งานเฉพาะหน้าแล้งครับคันนี้หน้าฝนไม่ทำงานนะ
ปัจจุบันนี่ ปัจจุบันนี่จอดหมกอยู่ตรงนี้ครับคือเขาแอบอยู่นะครับ
แล้งหน้าก็ออกอีก
เดี๋ยวหน้าแล้งเขาก็ออกมาบินอีกครับ ตอนนี้หน้าฝนนะครับนะจอดเก็บตัวอยู่นะครับแบบ Transformer เลยอุบอยู่ อุบแบบเหมือน Transformer เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเวลาหน้าแล้งเข้ามาปุ๊บนี่เขาจะเปิดฝากระโปรงปุ๊บ ฝากระโปรงไม่ต้องใส่วิ่งเลยครับติดเครื่องได้ก็วิ่งเลย แน่นอนฮะดู เหมือน Transformer สุดยอด ตอนนี้แอบเก็บตัวอยู่ไอ้ยะไอ้ยะอ่ายังมีแบต
อย่านะอย่านะ
ยังมีแบตเตอรี่อยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าจะติดจริงๆก็ต้องเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จนิดนึง บ้ามีชุดปั๊มลมปั๊มลมอะไรเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย แน่นอนจริงๆเว้ยเฮ้ยคันนี้เว้ยเฮ้ย กระซีนดามสามหุ่นเลยครับ พอลอย สยางสูง ลุยได้อันนี้เป็นแหนบชุดแหนบหกล้อ
ผมว่าอันนี้เจ็ดสิบ
เขาก็เอามาใส่เลยสวมแล้วก็ออกเชื่อมเข้าไปใหม่เลยนะครับยึดขาใหม่ต่อขาใหม่ดามกระซีให้แข็ง รถดำเนี่ยต้องปรับให้แข็ง
นี่มันเคยเป็นรถ ทุกอาหารทะเลนะครับผมพอตีนเสร็จ
เขาเคยเขาเคยวิ่งอาหารทะเลมาก่อน
เสร็จแล้วพ่อเขา
อืม สุดยอดนี่ลองกอง ไอ้ยา สุกยังเนี่ย ฉีดยาป่ะ
ต้นละอองยามันหลอด
โดน โดนละอองยานี่นี่จะให้ดู รองกอง เพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นรองกองมั่งมาดูแล้วนี่คือต้นของรองกองนะฮะเนี่ยรองกองหวานหวานนี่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 ฉีดยานี่เราฉีดยาอะไรอ่ะตัวแมลง
ยาใบทุเรียนครับ
ยาใบทุเรียนแล้วมันโดนค่ะ
มันเลย
อ๋อเราฉีดทุเรียนแล้วมันโดนฮะก็เลยกินไม่ได้นะครับนี่นี่นี่แต่เดี๋ยวมันก็สุก
โอ้ไม่อยากให้กินเดี๋ยวท้องเสีย ครับตอนนี้มันยังไม่งอมเต็มที่เลยพอดี
ตอนนี้มันยังไม่งอมเพราะมันยังไม่เป่งนะฮะดูนะครับนี่ครับ
ยังปนเขียวๆอยู่
เดี๋ยวจะให้ดูนี่นี่อ๋ออันนี้เขาเรียกช่อครับช่อ
ชอบชอบ
ตัดตรงนี้ครับช่อนี่ครับเวลาเขาตัดก็จะตัดตรงนี้มันก็ต้องโดนสละไปหนึ่งลูกนะครับปุ๊บแล้วก็ตัดแล้วก็จะเป็นช่อนะฮะช่อสวยๆ กิโลเท่าไหร่ในปัจจุบันเนี่ยเป้
เจ็ดแปดบาทครับ
เจ็ดแปดบาท จะบ้าตาย
ช่อนะช่อนะอย่างอื่นถูกกว่านั้น
โอ้โห
ผมไม่
ช่อเจ็ดแปดบาทงามแล้วดูเลย
อย่างอื่นก็ละสามบาท
โอ้ยทำไมมันถูกจังอะ
ไปถึงปลายทางเห็นแพงจังเนาะ
พอไปอยู่ในตลาดทำไมมันแพงจังจากสวนน่ะเจ็ดแปดบาทเองจะบ้าตาย
ชาวสวนจะรวยได้ยังไงครับ
อืมชาวสวนจะรวยได้ยังไงอย่างนี้นี่ต้นเล็กติดเดียวเองนะดูดิได้หลายช่อนะครับต้นนี้ก็น่าจะได้สองสามโลสองโลนี่พวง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 นี่นี่
ได้อยู่ห้าสิบกว่าบาทครับ
มันกินบริเวณไม่กว้างนะครับนะฮะ
ข้างบนหมูตัดออกเดี๋ยวติดทุเรียน
อ่าใช่
ตอนนี้ได้ห้าสิบกว่าบาทครับ
<laughs> ก็ยังดี ก็ยังดี
นี่ไม้หอม
อืมนี่ต้นกฤษณา
กิษณา
ต้นกฤษณา ต้นไม้หอมนะครับมีต้นใหญ่กว่านี้อีกนะ
นี่
เยอะครับ
บ้านเรา แต่นี่ว่ามัน
นี่เป็นปุ๋ย
แก่
แกบขี้ไก่แกบ
นี่วันนั้นสวนกระชายก็มีครับนี่แล้วว่าตอนนี้ อะไรหากระชายกินแก้โรคโควิดเนี่ยผมมีเป็นดงครับ
เฮ้ย กระชายนะ
อ่าเนี่ยตรงนี้ก็กระชายเนี่ย
เห็นไหม
นี่ก็กระชายเนี่ย
อ้าว เออจริงๆด้วยกระชายจริงด้วยเฮ้ย
ชายครับ
หอมฉุยเลย เออว่ะ กิโลเท่าไหร่สองร้อยแล้วตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
ก็เรามีเป็นขาวๆเนี่ยอ๋อ
ว่าเรามีเป็นภูเขาเลยเฮ้ยอย่างนี้เราไม่ต้องทำอะไรละเรากระชายไปปลูกกันดีกว่า
ชายอะ
ช่วงนี้กระชายกำลังมาแรงหอม
ชายจริงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่กระชายจริงๆนี่ให้ดูนี่ กระชายนะฮะต้นกระชายอร่อยนะครับนะฮะเด็ดไปจิ้มน้ำพริกก็ได้กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้อร่อยมาก เอ๊ กระชายเห็นข้างๆทางตรงนั้นมันก็มีนี่หว่าเป้ย
นี่คือกระชาย มีครับตรงริมมันก็กระชายนี่ก็กระชายทั้งดงเนี่ย
เออ นี่กระชายเต็มเลย แต่กิโลสองร้อยเนี่ยก็หมดเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย
อ่า
แต่เอาไว้กินเองดีกว่า
ครับ
ปลูกเอาไว้กินเองนะฮะโอ้ยคนสวนเนี่ยมีน้ำสักอย่างหนึ่งนะพูดง่ายๆเลยปลูกอะไรก็ได้กินนะครับเพราะว่า เพราะว่ามัน พืชพันธุ์ทุกชนิดมันอยู่ด้วยน้ำดินดีน้ำดี
ดีน้ำดีก็ใช้ได้นะ
มันก็โตแล้วนะปลูกอะไรก็ได้กินหมดนะ บ้านเป้ยดำซิ่งเขาไม่ค่อยจะไปซื้อผักซื้ออะไรนะเขาปลูก ทุกชนิดอะ ยังเหลือต้นต้นพริกอีกประมาณยี่สิบกว่าต้นเหลืองหมดแล้วนะฮะน้องอ้อซื้อมา <laughs> ยังไม่ได้ไปปลูกเลยครับ โอ้โหฝนยังไม่ตกนะฮะนี่ดูกระชายครับนะฮะแจ๋วไหมอ่า สุดยอดนี่อันนี้มังคุด นี่ต้นมังคุด มังคุดก็หวานผมเคยกินละมังคุดเอยเงาะเอยนะหวานแต่ทุเรียนไม่ได้กินนะครับเพราะทุเรียนมัน
เนี่ยกระจ่อนกินหมดกินข้างนอกกินหมด
มัน ผมกินแล้วมันชอบเจ็บตาก็เลยไม่กินมันชอบร้อนในนะครับอ่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว สวนเปดำซิ่งกันหน่อยนี่เห็นไหม โอ้โหแต่ลมแรงเหลือเกินนะช่วงนี้นะครับนะทุเรียนไม่ชอบลมแรงนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนเนี่ยเวลามันโดนลมแรงๆเนี่ยมันจะล้มได้นะครับ เอากระชายไปหามาต้มกินกันเนี่ยไปเขาต้มกินหรือเขาทำอะไรกินวะ
ต้มมันก็ทำพวกนั้นอะไรเครื่องแกงอะไรเงี้ยผัดชาน่ะ
อืม
ผัดชาก็ได้
เนี่ยกระชายเขาบอกตอนนี้กำลังฮิตเลยกำลังมาแรงหากันไว้นะครับ
เอออยู่ที่พริกว่าว่าอยู่นี่ตามพริกเหรอ อยู่ลูกชาย
กระชายกระชาย
อ่าอ่า
แจ๋ว